สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับบอกทริคเคล็ดลับเลยนะครับในการเดินหน้าเข้าซองโดยที่ไม่ให้ด้านข้างเราไปครูดคันด้านหน้านะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับเวลาเดินหน้าเข้าซองทางฝั่งขวามือเนี่ยนะครับ เวลาเลี้ยวเข้าไปปุ๊บทางฝั่งขวามือเนี่ยก็จะไปครูดคันด้านข้างนะครับโอ้โหเจ็บปวดใจมากครับพอครูดปุ๊บเป็นรอยยาวเลยนะครับก็จะทำให้เพื่อนๆไม่มั่นใจละพอเจอครูดครั้งนี้เข้าไปปุ๊บโอ้โหไปไม่เป็นเลยครับไม่มั่นใจไม่กล้าเดินทางเขา ไม่กล้าขับรถเดินหน้าเข้าซองอีกแล้วนะครับไม่กล้าขับรถอีกเลยนะครับก็ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีเลยครับว่าเราจะทำยังไงเรามีเทคนิคยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปดูกันครับ นะครับสำหรับการเดินหน้าเข้าซองนะครับวิธีเดินหน้าเข้าซองเลี้ยวเข้าซองทีเดียวเลยนะครับ ซองอยู่ด้านหน้านะครับผมจะเลี้ยวเข้าซองระหว่างกระบะคันนี้กับรถสีขาวคันนี้นะครับผมจะเดินหน้าเข้าไปแล้วเลี้ยวขวาเข้าเลยนะครับวิธีการที่เราจะเลี้ยวขวาเข้าไปโดยที่นะครับ ด้านข้างเราไม่ไปครูดรถกระบะคันนี้นะครับวิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาทำให้เพื่อนๆดูกันเลยครับนะครับ วิธีการเริ่มแรกเดี๋ยวผมพูดคร่าวๆให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะครับเราจะเดินตรงไปปุ๊บ เราจะเลี้ยวเข้าทางฝั่งขวาชิดฝั่งซ้ายให้ได้มากที่สุดเพื่อที่เราจะได้มีพื้นที่ในการตีวงเลี้ยวแล้วก็ทำให้รถนะครับตั้งตรงกับซองได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเริ่มแรกเลยนะครับเดินหน้ามาก่อนครับนะครับเดินหน้าตรงๆมาปุ๊บแล้วคว่ำซ้ายครับให้รถตั้งตรงนะครับรถอยู่ทางฝั่งซ้ายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ จุดต่อมาก็คือเราจะให้กระจกมองข้างนะครับเลยท้ายรถกระบะแล้วเราค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับ ดึงซ้ายออกไปอีกนิดนึงครับนะครับดึงซ้ายออกไปปุ๊บนะครับให้กระจกมองข้างนะครับเลยนะครับพอเลยปุ๊บครับเลยแล้วหมุนเลยครับหมุนเรื่อยๆนะครับโค้งมาเรื่อยๆครับนะครับโค้งมาเรื่อยๆครับโค้งมาเรื่อยๆเลยนะครับพอรถโค้งมาใช่ไหมครับปุ๊บ ด้านข้างเราเนี่ย เริ่มเบียดแล้วนะครับเวลาโค้งมาปุ๊บนะครับทำอย่างนี้ครับให้คืนล้อตรงก่อนครับ คืนล้อตรงแล้ววิ่งตรงๆไปก่อนครับ วิ่งตรงๆไปปุ๊บนะครับวิ่งตรงๆไปนะครับพอวิ่งตรงๆไปปุ๊บได้ประมาณนึงนะครับแล้วก็ดึงขวาค่อยๆดึงขวาโค้งมาครับ ดูกระจกมองข้างครับว่าด้านท้ายฝั่งขวาเรามีช่องว่างเนี่ยดูว่ามีช่องว่างไหมนะครับคือช่องว่างระหว่าง รถกระบะกับรถเราเนี่ยถ้ามีช่องว่างก็ถือว่าเราโอเคแล้วเราก็แค่ดูแค่ด้านหน้าว่าเราตรงหรือยังนะครับโค้งมาครับโค้งมานะครับดึงขวาให้หมดครับโค้งมาแล้วดูกระบะนะดูท้ายนะครับเห็นไหมครับมีช่องว่างอยู่เลย มีช่องว่างนะครับ ดึงหน้ารถให้เข้ามาให้ตรงเลนนะครับเมื่อรถตรงเลนปุ๊บนะครับ เมื่อรถตรงเลนปุ๊บนะครับคือรถตรงครับ แล้วเดินหน้ามาตรงๆนะครับ ให้กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างของเรานะครับ ตรง กับคันด้านข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายเลือกเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เดินตรงมาครับปึ๊บนะครับ ผมจะให้กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับ ตรงกันนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับ กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับ เท่ากับกระจกของคันด้านข้างนะครับ เมื่อกระจกมองข้างปุ๊บนะครับ เท่ากัน ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เราก็ใส่เกียร์ P นะครับ แล้วก็ลงไปทำธุระได้เลยนะครับ ทีนี้ เรามาดูวิธีการถอยออกครับ เราจะถอยยังไง มาดูกันครับ นะครับ วิธีการถอยออกนะครับ วิธีการถอยออกเราจะถอยมาตรงๆก่อนนะครับ แล้วทีนี้เราจะให้นะครับกระจกมองข้างนะครับ เลยไฟท้ายนะครับของคันฝั่งนี้นะ เพราะว่า เรา <coughs> จะถอยมา เราก็จะ หมุนพวงมาลัยไปทางขวานะครับ รถมันจะโค้งออกมาอย่างนี้ แล้วปุ๊บเราก็จะเดินหน้าออกไปทางฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อเราถอยมาปุ๊บนะครับ ซองแบบนี้เป็นซองตรงๆนะ ไม่ใช่ที่เป็นซองแบบเฉียงๆนะ ซองตรงๆแบบนี้เลยนะครับ เวลาเพื่อนๆไปตามต่างจังหวัดก็จะเจอลักษณะแบบนี้นะครับ มีคนเดินหน้าเข้าซอง มีคนถอยหลังเข้าซองก็แล้วแต่ ถ้าเราไปเจอสถานการณ์ที่เราจะต้องเดินหน้าเข้าซองนะครับ อันนี้เป็นซองตรง นะครับ ไม่ใช่ซองที่เป็นซองเฉียงๆนะ ไม่ใช่นะครับ ถ้าซองเฉียงๆมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับทีนี้เป็นซองตรงปุ๊บนะครับ เราก็จะให้นะครับกระจกมองข้างเลยไฟท้ายคันนี้แล้วเราค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูครับ ใส่เกียร์ถอยหลังครับผม ใส่เกียร์ถอยหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ถอยมาตรงๆก่อน ถอยมาตรงๆนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาว่ามีคนเดินมาไหม ดูถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังก็ดูกล้องมองหลังว่ามีรถวิ่งมาไหม มีคนเดินมาไหม มีคนจูงสุนัขมาไหมนะครับ ถ้าไม่มีปุ๊บถอยมาตรงๆได้เลย ถอยมาตรงๆครับ ถอยมาตรงๆก่อนนะครับ ถอยตรงๆอย่าเพิ่งหมุนพวงมาลัยอะไรทั้งสิ้นครับ ถอยมาตรงๆเลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับเราก็ดูครับว่า กระจกมองข้างของเรานะครับ เลยไฟท้ายของคันที่จอดอยู่เมื่อไหร่ เลยปุ๊บหมุนเลยปุ๊บนะครับ หมุนปั๊บจังหวะที่หมุนรถถอยเรื่อยๆนะรถไม่ได้หยุดนิ่งนะครับรถถอยเรื่อยๆนะครับ มาปุ๊บนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ดูครับเลยท้ายรถแล้วนะครับ พอเลยปุ๊บหมุนเลยครับ หมุนพวงมาลัยรถถอยเรื่อยๆครับช่วงที่ถอยเนี่ยก็มองฝั่งซ้ายฝั่งขวาดีๆนะ ดูกล้องมองหลังดีๆ ว่ามีรถมาไหมนะครับ ถอยมาเรื่อยๆครับ ถอยมานะครับ เมื่อเรามีความรู้สึกว่าเราพ้นด้านหน้าแล้วนะครับ พอพ้นด้านหน้าปุ๊บนะครับหยุดรถครับปุ๊บคือเราตรงนะครับ คือเราตรงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่เกียร์เดินหน้าเลยครับมา ใส่เกียร์เดินหน้าปุ๊บแล้วหมุนซ้ายออกไปได้เลยครับ หมุนซ้ายออกไปปุ๊บนะครับ แล้วก็เดินตรงๆไปได้เลยนะครับ แบบนี้เลยครับนะครับ นี่คือวิธีการถอยออกจากซองนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ใครที่ยังไม่กล้าถอยใครที่ยังเจอสถานการณ์แบบนี้ยังไม่กล้าลองใช้เทคนิคนี้ดูครับผมรับรองว่าทำได้แน่นอนครับผม นะครับเดี๋ยวผมสรุปนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะครับ สถานการณ์คลิปนี้นะครับซองอยู่ทางฝั่งขวามือเราจะเลี้ยวขวาเข้าซองเดินหน้าเข้าซองนะครับทีนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆเห็นซองแล้วนะครับเราจะเดินหน้าเข้าซองทางฝั่งขวามือใช่ไหมชิดฝั่งซ้ายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เปิดไฟเลี้ยวขวาไปด้วยก็ได้เพื่อให้คันด้านหลังรู้ว่าเราจะเลี้ยวขวานะครับ เมื่อเรา เดินหน้ามาเราเจอซองปุ๊บชิดฝั่งซ้ายได้แล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วเดินหน้ามาดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับว่าเลยท้ายรถคันแรกนะครับก็คือคันแรกแล้วก็ซองแล้วก็คันทางซ้ายมือนะครับคันทางขวามือคันแรกที่เรา ที่ก่อนจะถึงซอง กระจกมองข้างเราเลยแล้วหมุนนะครับกระจกมองข้างเลยมันไม่ได้หมายความว่ามันเลยจริงๆ กระจกมองข้างเลยนั่นหมายความว่าเรานั่งอยู่โพสิชันหลังพวงมาลัย แล้วเรามองไปที่กระจกมองข้างแล้วเราเห็นว่ากระจกมองข้างมันเลย ซึ่งจริงๆความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เลยนะ ความเป็นจริงแล้วกระจกมองข้างมันไม่ได้เลยแต่ในตำแหน่งที่เรามองนะครับที่เรานั่งแล้วเรามองไปเนี่ยเรามองไปแล้วเราเห็นว่ากระจกมองข้างมันเลยนะครับนี่คือวิธีการมองนั่นเองนะครับเมื่อเราเห็นว่ามันเลยปุ๊บเราก็ทยอยหมุนขวาได้เลยหมุนไปเรื่อยๆครับหมุนจนสุดก็ได้หรือหมุนไปให้ได้มากที่สุดแล้วเราก็ดูว่าเราเฉเข้าไปในซองหรือยังเมื่อเฉเข้าไปในซองปุ๊บเลี้ยวโค้งค้างไว้เลยครับ ค้างพวงมาลัยไว้เลย <coughs> ค้างพวงมาลัยไว้เลยครับเมื่อค้างพวงมาลัยเสร็จแล้วนะครับเราก็เดินโค้งเลยครับให้รถโค้งไป จุดที่เราจะต้องดูนะครับก็คือว่ากระจกมองข้างฝั่งขวาครับเมื่อเรามีความรู้สึกว่าด้านข้างเรานะครับเริ่มเข้าไปเบียดทางฝั่งขวาแล้ว นะครับเมื่อมีความรู้สึกว่าเริ่มเข้าไปเบียดเริ่มเข้าไปใกล้แล้วเริ่มเข้าไปใกล้แล้วเริ่มเข้าไปเบียดแล้วนะครับเราก็คืนล้อตรงครับ คืนล้อตรงปุ๊บเดินตรงๆไปก่อน เดินตรงๆไปก่อนเดินเข้าไป ให้หน้ารถเข้าไปในซองได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเมื่อเราเดินหน้ามาปุ๊บนะครับแล้ว เดินหน้าเข้ามาปุ๊บเราเห็นแล้วว่าด้านท้ายรถเรา กับรถที่จอดอยู่นะครับมีช่องว่างแล้วเมื่อมีช่องว่างปุ๊บเราดึงขวาเลยครับหมุนพวงมาลัยขวาให้หมดเลยครับ แล้วรถด้านหน้ามันจะเป๋นะครับมันจะเฉมาทางฝั่งขวามือครับเฉมาเรารอเลยครับรอให้รถตั้งตรงกับซองนะครับโดยการดูกระจกมองข้างนะครับหรือว่าดูแนวรถกับรถด้านข้างนะครับหรือว่าดูตรงด้านหน้าก็ได้ครับว่าเราอยู่ในแนวเดียวกันกับซองด้านหน้าฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามหรือยังนะครับ เมื่อเรามีความรู้สึกว่าเราเฉแล้วปุ๊บ เราก็คืนล้อตรง คือล้อตรงเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ดูว่ากระจกมองข้างของเราเนี่ยเท่ากันกับคันข้างๆหรือยังถ้าเท่ากันก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเมื่อจอดเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็ใส่เกียร์พีลงไปทำธุระได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆ จอดเข้ามาแล้วอาจจะมีเฉบ้างเบี่ยงบ้างก็ลองจัดทรงเดินหน้าถอยหลังจัดทรงให้รถอยู่ตรงกลางซองนะครับส่วนวิธีการจัดทรงทำยังไงครับแบบนี้เลยครับ ลิงก์อยู่ตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลย วิธีการหมุนพวงมาลัยเพื่อให้รถนะครับเพื่อเราจัดทรงรถเนี่ยให้อยู่ตรงกลางซองนะครับ ต่อมาครับผมต่อมาวิธีการถอยออกจากซองเราจะทำยังไงนะครับวิธีการถอยออกจากซองปุ๊บ ใส่เกียร์ถอยหลังถอยมาตรงๆก่อนเลยไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องหมุนพวงมาลัยอะไรทั้งสิ้นถอยมาตรงๆไม่ต้องคิดอะไรมากครับถอยมาตรงๆได้เลย ถอยมาตรงๆปุ๊บดูกระจกมองข้างฝั่งขวาฝั่งซ้ายดูกล้องมองหลังดูว่ามีคนเดินมาข้างหลังไหมดูว่ามีรถ มาข้างหลังไหมดูดีๆดูให้ถี่ถ้วนนะครับเอาให้แน่ใจเลยถอยมาเรื่อยๆถอยมาช้าๆไม่ต้องรีบถอยมาช้าๆแล้วทีนี้จุดที่เราจะหมุนพวงมาลัยก็คือกระจกมองข้างนะครับคือสถานการณ์นี้นะครับเราจะถอยมาปุ๊บแล้วเลี้ยวไปทางฝั่งขวา เมื่อเลี้ยวมาปุ๊บเราจะเดินหน้าไปทางฝั่งซ้ายนะครับดังนั้นเราจะเดินหน้าไปทางฝั่งซ้ายเราดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับให้กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะมันเลยท้ายรถมาปุ๊บแล้วเราหมุนขวาให้หมดเลย จังหวะที่หมุนรถถอยด้วยนะครับถ้ารถไม่ถอยเนี่ยด้านหน้าเราหมุนอย่างเดียวแล้วเราไม่ถอยเนี่ยด้านหน้าพอเราหมุนไปเนี่ยพอเราถอยมาด้านหน้าเราอาจจะไปครูดได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังตรงจุดนี้ด้วย หมุนพวงมาลัยด้วยถอยรถด้วยนะครับทำพร้อมๆกันพอหมุนหมดปุ๊บค้างพวงมาลัยไว้เลยครับค้างพวงมาลัยไว้ช่วงที่ถอยก็มองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาดูกล้องมองหลังดีๆครับดูให้ถี่ถ้วนถอยมาเรื่อยๆครับเมื่อถอยมาเรื่อยๆนะครับปุ๊บเราเห็นแล้วว่าด้านหน้าเราพ้นออกมาแล้วปุ๊บนะครับ เราก็หยุดรถครับปุ๊บ คือรถตรงก่อนนะครับ คืนรถตรงแล้วก็ใส่เกียร์เดินหน้านะครับปุ๊บพอใส่เกียร์เดินหน้าปุ๊บเราก็หมุนซ้ายนะครับ เดินหน้าออกไป พอรถโค้งออกมาปุ๊บนะครับโค้งออกมาแล้วรถเราตั้งตรงกับซองนะครับตั้งตรงกับถนนนะครับไม่ใช่กับซองนะตั้งตรงกับถนนปุ๊บก็ทยอยคืนล้อตรงปุ๊บ คืนล้อตรงแล้วก็ขับตรงๆไปได้เลยครับนี่ก็คือวิธีการนะครับเดินหน้าเข้าซองแล้วก็ถอยเข้าซองนะครับหวังว่ามือใหม่นะครับจะลองนำไปปฏิบัติดูนะครับใครที่ยังไม่กล้าลองทำดูครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ปรับเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราจะจับทางเองได้ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนั่งดูด้วยกันมา ถึงจุดนี้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการเดินหน้าเข้าซองนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับใครที่ยังเดินหน้าเข้าซองไม่ได้ใครที่ยังมีปมไม่กล้าสักทีกลัวรถจะครูดนะครับลองดูครับลองดูแล้วก็ลองพิจารณาดูดีๆแล้วก็ลองทำตามได้เลยนะครับสิ่งสำคัญนะครับก็คือกระจกมองข้างเราต้องดูให้ดีนะครับถ้าเราไม่ดูกระจกมองข้างเนี่ยด้านข้างนี่ครูดแน่นอนครับถ้าเราดูปุ๊บเราจะรู้ว่า มันใกล้หรือไม่ใกล้นะครับถ้ามันครูดปุ๊บ เทคนิคนี้ก็คือการคืนล้อตรงนั่นเองนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับใครยังตามไม่ทันใครยังไม่เข้าใจ หรือว่าใครจะแนะนำอะไรยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับถึงบางทีผมอาจจะไม่ได้ตอบแต่ว่าผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ยังนะครับขับรถไม่มั่นใจใครที่ยังขับรถแล้วมีปัญหาเรื่องการเดินหน้าเข้าซองใครที่ยังมีปัญหาเรื่องการถอยเข้าซองขับรถไม่กล้าออกถนนใหญ่จอยเข้ามาได้เลยครับเรามีเพื่อนๆนะครับหลายคนเลยที่ยังเป็นมือใหม่แล้วก็หลายคนที่เริ่มขับรถได้แล้วนะครับอยู่ในกลุ่มมากมายนะครับใครที่ยังมีปัญหาเรื่องการขับรถนะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเมื่อกดปุ่มปุ๊บนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้กด มันก็จะขึ้นหน้าปกแบบนี้ครับหน้าปกแบบนี้ปุ๊บจะกดปุ่มจอยเข้าร่วมเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆครับดีครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ